ผมชื่อสมพร เป็นพนักงานส่งศพที่อำเภอเล็กๆทางภาคอีสาน งานของผมคือ รับศพจากโรงพยาบาล ห้องดับจิต หรือบางครั้งก็ออกไปรับศพตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นข้างทาง ร่วมกับทีมกู้ภัยแล้วนำร่างผู้เสียชีวิตไปส่งให้กับญาติที่หมู่บ้าน หรือบางทีก็ตรงไปที่วัดเพื่อทำพิธี งานแบบนี้คนทั่วไปฟังแล้วก็มักส่ายหัว บอกว่าหดหู่หรือหลอนเกินไป แต่สำหรับผมมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว อย่างน้อยผมก็คิดว่าตัวเองชิน แต่เอาจริงๆแล้วมันไม่เคยชินหรอก เพราะศพแต่ละศพไม่เหมือนกัน และสิ่งที่มากับศพเหล่านั้นก็ต่างกันไป คืนวันศุกร์วันหนึ่ง ผมได้รับสายจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ให้ไปขนศพชายหนุ่มวัย20 กว่าๆที่เพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุก ศพนั้นถูกนำเข้าไปแช่ที่ห้องดับจิตรอให้ญาติมารับ แต่ด้วยความที่ญาติอยู่ไกล อยู่คนละอำเภอ โรงพยาบาลเลยประสานให้ผมช่วยนำไปส่งให้ถึงหมู่บ้าน ตอนนั้นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า ผมขับรถตู้สีขาวที่ใช้ส่งศพประจำไปถึงโรงพยาบาล แสงสลัวสลัวจากห้องเก็บศพทำให้ใจผมแอบหนาวๆทุกครั้งที่เปิดประตูเข้าไป กลิ่นเฉพาะของที่นั่นมันบอกไม่ถูก ทั้งกลิ่นยาฆ่าเชื้อ กลิ่นอับชื้น และกลิ่นเย็นๆของร่างที่ไร้ชีวิต เจ้าหน้าที่ลากร่างห่อด้วยถุงซิปสีขาวออกมา และช่วยกันยกขึ้นรถตู้ ผมยกมือไหว้เบาๆตามความเคยชิน พูดในใจว่า จะไปส่งบ้านเด้อ อย่ามาทำให้ตกใจเด้อ จากนั้นก็ขับรถออกจากโรงพยาบาล ตั้งใจจะมุ่งตรงไปยังหมู่บ้านของผู้ตาย ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในเขตชนบท เส้นทางคืนนั้นเปี่ยวมาก ถนนลาดอย่างแคบๆ มีเพียงไฟถนนบางจุดที่เปิดเป็นหย่อมๆ ตลอดทางมีแต่ทุ่งนามืดมิด เงาของต้นไม้ใหญ่ริมถนนทอดยาวเหมือนมีคนยืนเรียงรายอยู่สองข้างทาง ผมเปิดเพลงลูกทุ่งคลอเบาๆ เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันเงียบจนเกินไป ขับมาได้เกือบครึ่งชั่วโมง ทันใดนั้นผมเห็นเงาคนโบกรถอยู่ข้างทางห่างออกไปไม่ไกล ผมชะลอรถเพราะในใจคิดว่าคนแถวนี้คงขออาศัยไปด้วยตามปกติ แต่สิ่งที่ทำให้ผมหยุดเกิก คือคนนั้นยกมือโบกช้าๆ ใบหน้ามีเลือดไหลเปิด เสื้อผ้าขาดลุงริงร่างกายเหมือนผ่านอุบัติเหตุมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมง ผมรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่คนเป็น เพราะผมเพิ่งเห็นรูปถ่ายของชายหนุ่มที่เสียชีวิตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วใบหน้ามันเหมือนกันไม่มีผิด หัวใจผมเต้นแรงเหงื่อเริ่มไหลซึมออกมาตามขมับแต่ขาของผมกลับเหยียบเบรกโดยไม่รู้ตัว รถค่อยๆชะลอจนหยุดเกือบตรงหน้าเขา เงานั้นยกมือไหว้ผมแล้วเดินอ้อมไปขึ้นรถด้านหลัง ซึ่งในคืนนั้นมีศพของเขานอนอยู่แล้วในถุงซิปสีขาว ผมกลืนน้ำลายอึกใหญ่พยายามไม่หันไปมองกระจกหลังแต่กลิ่นคาวเลือดค่อยๆลอยออกมาอบอวลในรถตู้จนผมแทบอาเจียน พี่พี่ไปส่งบ้านผมหน่อยนะ ผมอยู่บ้านน้อง เสียงชายหนุ่มดังขึ้นจากเบาะด้านหลังทั้งที่ผมรู้ดีว่าร่างของเขากำลังนอนแข็งอยู่ในถุงเย็นๆไม่ห่างไปเลย มือที่จับพวงมาลัยสั่น ผมพยายามใจแข็งกัดฟันตอบเบาๆว่า เออ จะไปส่งให้ถึงบ้านอยู่แล้ว หลังจากนั้นตลอดทางไม่กล้ามองกระจกหลังได้แต่ขับตรงไปข้างหน้าหูยังคงได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆอยู่ด้านหลัง บางครั้งก็มีเสียงเล็บขูดกับผนังรถเป็นจังหวะ จนกระทั่งถึงทางโค้งใหญ่ก่อนเข้าสู่เขตหมู่บ้าน ผมเหลือบมองกระจกหลังอย่างห้ามไม่อยู่ สิ่งที่เห็นคือ เงาหนุ่มคนนั้นนั่งหันหน้ามาทางผมเลือดไหลนองทั้งตัวตาเบิกโพลงยิ้มกว้างเหมือนดีใจที่จะได้กลับบ้าน ผมหยุดมองแค่เสี้ยววินาทีก่อนรีบหันกลับมาแล้วเหยียบคันเร่งให้เร็วที่สุด ในที่สุดก็ขับมาถึงบ้านของผู้เสียชีวิต ญาติญาติรอรับอยู่แล้ว บรรยากาศโศกเศร้าคร่ำครวญไปทั่ว ญาติผู้ใหญ่พากันยกมือไหว้ขอบคุณผมแต่ในใจผมยังคงสั่นไม่หาย เมื่อญาติเปิดถุงเซฟเพื่อดูศพอีกครั้งทุกคนต่างร้องไห้ละงม แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว คือริมฝีปากของศพมีรอยยิ้มจางๆเหมือนคนที่เพิ่งได้กลับมาถึงบ้านสมใจ คืนนั้นผมกลับไปที่บ้านอย่างใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พยายามไม่คิดถึงเหตุการณ์ที่เจอแต่กลิ่นคาวเลือดและภาพรอยยิ้มของศพยังตามหลอนอยู่ในหัวตลอดเวลา และนั่นเป็นเพียงเหตุการณ์แรกๆของการทำงานส่งศพของผม เพราะหลังจากนั้นทุกครั้งที่ออกไปรับศพหรือส่งศพ ผมมักจะเจออะไรที่อธิบายไม่ได้เสมอ หลังจากคืนที่ผมเจอเหตุการณ์ชายหนุ่มคนนั้นโบกรถกลับบ้านทั้งๆที่ร่างของเขานอนอยู่ในถุงซิปเบื้องหลัง ความรู้สึกในใจผมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก่อนหน้านั้นผมอาจจะทำงานส่งศพด้วยความรู้สึกเฉยๆแต่หลังจากวันนั้นผมเริ่มกลัว ไม่ใช่กลัวศพแต่กลัวสิ่งที่มากับศพต่างหาก งานนี้มันไม่มีเวลาเป็นหลักหรอกครับ บางครั้งผมก็นอนอยู่บ้าน ตีหนึ่งตีสองก็มีโทรศัพท์เข้ามาให้ไปช่วยรับศพอุบัติเหตุ บางทีก็ต้องวิ่งไปตามถนนสายหลักเก็บศพที่นอนนิ่งอยู่กลางถนนเพราะถูกรถชน บางครั้งก็รับศพจากโรงพยาบาลตามคำขอญาติแล้วเอาไปส่งตามวัดในหมู่บ้านต่างๆพูดให้ถูกคือผมเป็นเหมือนคนส่งวิญญาณโดยไม่ได้ตั้งใจ คืนหนึ่ง หลังจากเรื่องชายหนุ่มคนนั้นผ่านไปได้ไม่นาน ผมได้รับแจ้งจากกู้ภัยให้ไปช่วยเก็บศพที่อุบัติเหตุบนถนนสายระหว่างอำเภอ รถเก๋งคว่ำตกข้างทางคนขับเสียชีวิตคาที่ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว ตอนที่ผมไปถึง ทีมกู้ภัยกำลังช่วยกันงัดร่างชายวัยกลางคนออกมาจากรถที่พังยับเยิน เลือดเลอะเต็มพื้นดิน เสียงไซเรนวาบวับ เสียงคนยืนดูวิพากษ์วิจารณ์กันข้างๆ มันเป็นภาพที่ผมเห็นจนชินตา แต่ที่ไม่เคยชินเลยคือ สายตาของศพเหล่านั้นที่มักมองเหมือนกำลังขออะไรบางอย่างจากผมทุกครั้ง พวกเราช่วยกันยกร่างใส่ถุงแล้วเอาขึ้นรถตู้ผมก็ทำเหมือนเดิมยกมือไหว้แล้วพูดในใจว่า จะพาไปส่งบ้านเด้อ จากนั้นก็ออกรถมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปเกือบ40 กิโลเมตร คืนนั้นฝนเริ่มตกพรำๆถนนมืดมีแค่แสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า ระหว่างทางผมก็รู้สึกว่ามีคนมานั่งข้างๆเบาะคนขับทั้งที่ตอนออกจากที่เกิดเหตุก็มาคนเดียว ผมหันไปช้าๆเห็นเป็นชายวัยกลางคนตัวเปียกชุ่มไปด้วยเลือดนั่งก้มหน้าหายใจหอบ ผมแทบจะเหยียบเบรกกลางถนนแต่ทำใจกล้าไม่แสดงอาการอะไรได้แต่ถามในใจว่า พี่จะไปบ้านใช่ไหมเดี๋ยวไปส่ง สิ่งที่ได้ยินตอบกลับมามันไม่ใช่เสียงพูด แต่เป็นเสียงครางเบาๆเหมือนคนกำลังเจ็บปวด ก่อนที่เงานั้นจะค่อยๆหายไปเหลือเพียงความเงียบและฝนกระทบหลังคารถ ตลอดทางผมไม่กล้าเหลือบไปทางกระจกหลังเลย แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนหลายคนหายใจเบาๆอยู่ในรถ มันชัดเจนมาก ขนทั้งตัวลุกมือจับพวงมาลัยจนเส้นเลือดปูด เมื่อไปถึงบ้านญาติต่างๆร้องไห้ระงมออกมาต้อนรับ พวกเขาขอบคุณผมที่ช่วยพาศพกลับมาและพากันรีบจัดการเรื่องพิธีงานศพ ผมยกมือไหว้ลาแล้วรีบขับรถกลับเพราะไม่อยากอยู่นานกลัวจะได้เห็นอะไรอีก แต่สิ่งที่ผมไม่ลืมเลยคือ ก่อนออกจากบ้านผมเหลือบไปเห็นลูกชายวัย10 ขวบของผู้ตายยืนมองรถผม เขายกมือไหว้แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณที่พาพ่อกลับมา คำพูดนั้นมันสะกิดใจผมจนถึงตอนนี้ งานส่งศพมันไม่ใช่แค่ขนร่างจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง แต่บางครั้งมันเหมือนเราขับรถพาวิญญาณเขากลับบ้านจริงๆ แล้วระหว่างทางเขาก็มักจะขึ้นมาด้วยเสมอ หลายครั้งที่ผมเจอคนโบกรถกลางทาง บางทีก็เป็นหญิงสาวบางทีก็เป็นคนแก่เข้ามานั่งข้างๆหรือด้านหลัง บอกที่อยู่ให้ไปส่ง แต่พอถึงบ้านญาติเขาเปิดถุงดูศพก็พบว่าหน้าตาเหมือนกับคนนั้นเป๊ะๆทุกครั้ง และทุกครั้งผมก็ทำได้แค่เงียบ ขับรถไปส่งจนเสร็จหน้าที่ไม่กล้าเล่าอะไรให้ญาติฟัง คืนที่หลอนที่สุดครั้งหนึ่ง คือผมต้องไปส่งศพที่วัดเพราะญาติไม่สะดวกจัดที่บ้าน ศพนั้นเป็นหญิงสาวที่เสียชีวิตจากรถชนเหมือนกัน ผมขับรถไปถึงวัดตอนเกือบตี 2ลานวัดมืดสนิทมีเพียงแสงไฟดวงเล็กหน้าศาลา ผมกับน้องกู้ภัยอีกคนช่วยกันยกศพลงแล้ววางไว้บนเตียงที่ศาลา พอวางเสร็จผมหันหลังจะเดินกลับแต่เหมือนมีเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆข้างหู ขอบใจนะ ผมหยุดเกิกหันควับไปมองแต่ไม่เห็นใคร น้องกู้ภัยก็ยืนทำหน้างงๆเหมือนไม่ได้ยินอะไรแต่ผมแน่ใจว่ามันดังอยู่ข้างหูจริงๆขนลุกจนหนาวสั่นไปทั้งตัว หลังจากนั้นไม่นานผมก็เริ่มไม่อยากไปทำงานคนเดียวอีกต่อไป ถ้าเป็นไปได้ก็จะชวนใครสักคนขึ้นรถไปด้วยเสมออย่างน้อยมีเพื่อนอยู่ด้วยก็อุ่นใจขึ้นแม้จะรู้ว่าเพื่อนก็คงไม่ช่วยอะไรได้มากหากเจอของจริงแต่ก็ดีกว่าอยู่คนเดียวแน่ๆ ทุกครั้งที่ขับรถผ่านทางเปลี่ยวๆหรือถนนสายที่เคยมีอุบัติเหตุผมมักจะเผลอเหลือบมองกระจกหลังทั้งที่รู้ว่ามองไปก็จะมีแต่จะทำให้ตัวเองกลัว บางครั้งเห็นเงาคนแวบๆบางครั้งเห็นเหมือนมีคนนั่งอยู่เต็มเบาะทั้งที่จริงๆแล้ว รถว่างเปล่า ผมพยายามทำใจให้คิดว่าเป็นหน้าที่คิดว่าเราพาคนตายกลับบ้านครั้งสุดท้าย แต่ในความจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะทุกๆศพที่ผมรับมาผมไม่เคยขับรถเพียงลำพังเลยสักครั้ง เวลาผ่านไปหลายเดือน ผมยังคงทำหน้าที่เดิม รับศพ ส่งศพ เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันที่ไม่มีใครอยากทำ แต่ก็ต้องมีคนทำ วันไหนเจอศพเด็ก ผมจะหดหู่ใจเป็นพิเศษ บางครั้งเจอศพทั้งครอบครัวที่ตายจากอุบัติเหตุเดียวกัน ผมยิ่งรู้สึกหน่วงในใจหนักกว่าทุกครั้ง ยิ่งทำงานมาก ยิ่งเจอเรื่องมาก บางคืนผมกลับบ้านแล้วไม่กล้าปิดไฟนอนเลย ครั้งหนึ่ง ผมได้รับแจ้งให้ไปเอาศพผู้หญิงที่เสียชีวิตกระทันหันในโรงงาน ญาติมาไม่ทันรับศพ ต้องให้ผมช่วยส่งไปที่วัดในหมู่บ้าน ตอนนั้นผมไปถึงโรงพยาบาลก็เกือบ4 ทุ่มแล้ว บรรยากาศห้องเก็บศพเงียบจนหูอื้อ เจ้าหน้าที่ช่วยกันยกศพขึ้นรถตู้เหมือนทุกครั้ง ผมออกจากโรงพยาบาลคนเดียว ถนนสายที่ผ่านโรงงานทอดยาวมืดสนิท ไปถนนห่างเป็นช่วงๆ ฝนพรำลงมาเบาบาง ใบปาล์มริมถนนเสียดสีกันเสียงดังก๊อบแก๊บ ขับมาได้สักพัก ผมก็เห็นเงาผู้หญิงในชุดยูนิฟอร์มโรงงาน ยืนกางร่มโบกมืออยู่ริมทาง ผมจำได้แม่น เพราะเป็นชุดเดียวกับผู้ตายที่เพิ่งขึ้นรถตู้ของผมไปเมื่อไม่กี่นาที หัวใจหล่นวูบรู้ตัวทันทีว่าไม่ใช่คน แต่เท้ากลับเหยียบเบรกชะลอรถโดยไม่รู้ตัว ร่างนั้นเดินตรงเข้ามาที่ประตูข้างคนขับ ก้มหน้าลงเล็กน้อยเหมือนจะขึ้นรถ ผมรวบรวมสติแล้วเหยียบคันเร่งพุ่งออกไปทันที ไม่กล้าหยุดแม้แต่วินาทีเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ผมเกือบเป็นลมคือ เสียงประตูด้านหลังรถตู้ดังปัง เหมือนมีใครเปิดแล้วปิดอย่างแรง กลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นน้ำฝนค่อยๆลอยฟุ้งขึ้นมาในรถ ผมหายใจไม่ทั่วท้อง มือจับพวงมาลัยจนเส้นเอ็นปวด แต่ทำได้เพียงขับไปข้างหน้า โดยไม่กล้ามองกระจกหลังเลย เมื่อถึงวัด ผมรีบจอดรถแล้วเปิดประตูหลังให้พระช่วยยกศพลง แต่สิ่งที่ทำให้ผมยืนนิ่งไปพักใหญ่ ผมจำได้ว่า ตอนออกจากโรงพยาบาลศพหญิงสาวนั้นนอนหงายอยู่ในถุงซิป แต่ตอนเปิดออกที่วัด เธอกลับนอนตะแคง เหมือนคนที่ขยับตัวเองมาแล้วเรียบร้อย พระที่ช่วยรับศพไม่พูดอะไร ส่วนผมได้แต่ยกมือไหว้ในใจ ขออย่าให้เจอแบบนี้อีกเลย แต่ก็ใช่ว่ามันจะจบ อีกเหตุการณ์ที่ยังติดตามผมจนมาถึงทุกวันนี้ เกิดขึ้นในคืนวันพระใหญ่ ญาติมาขอให้ผมไปรับศพชายแก่ที่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ และนำไปส่งที่บ้านนอกคันนา หมู่บ้านนั้นห่างจากตัวอำเภอเกือบ50 กิโลเมตร ถนนต้องผ่านป่าละเมาะหลายช่วง ผมออกเดินทางตอนเกือบเที่ยงคืน น้องกู้ภัยที่ไปกับผมด้วยในคืนนั้น ชื่อเอกเขาเพิ่งมาช่วยงานได้ไม่นาน เราคุยกันเรื่อยเปื่อย เอกบอกว่า อยากลองทำงานนี้สักพักเพื่อหาประสบการณ์ ผมก็เตือนเขาไปตรงๆว่า อย่าคิดว่ามันง่ายนะ บางทีมันหนักยิ่งกว่างานกู้ภัยซะอีก พอรถวิ่งเข้าเขตป่า ถนนมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากรถตู้ส่องไปข้างหน้า เอกเงียบไปพักใหญ่ก่อนพูดเบาๆว่า พี่พี่ พี่เห็นไหม ข้างๆถนนเมื่อกี้เหมือนมีคนเดินตาม ผมไม่ได้ตอบ เพราะผมเองก็เห็นเหมือนกัน เหมือนเงาผู้ชายแก่ๆ เดินตัวงอ ถือไม้เท้าเดินตามช้าๆ ตามรถมา ทั้งที่รถวิ่งด้วยความเร็วเกือบ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมกัดฟันแน่น ตั้งใจขับไม่หันกลับไปมอง แต่เอกกลับทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เขาเอาไฟฉายส่องไปที่กระจกหลัง สิ่งที่เห็นคือ ชายแก่หน้าซีดเหมือนศพ เบิกตาโพง นั่งอยู่เบาะหลังตรงศพในถุงเซฟ รอยยิ้มเหี่ยวๆสยะออกมา พร้อมฟันเหลืองเตอะ เอกถึงกับโยนไฟฉายทิ้งแล้วร้องลั่น พี่ พี่สมพร ศพมันนั่ง ผมตะโกนสวนกลับทันที อย่าหันไปมอง ขับต่อไป แต่ในใจผมเองก็สั่นจนแทบไม่ไหว เมื่อไปถึงบ้านญาติๆรีบออกมาต้อนรับ บรรยากาศโศกเศร้าคล้ายทุกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ผมหนาวไปทั้งตัวคือ ชายแก่ที่พวกเขาเปิดดูนั้น มีรอยยิ้มติดอยู่บนใบหน้า เหมือนคนเพิ่งเดินกลับมาถึงบ้านสมใจจริงๆ หลังจากเสร็จงานคืนนั้น เอกบอกผมว่าเขาจะไม่มาทำงานนี้อีกแล้ว เขาบอกตรงๆว่า ผมทนไม่ได้พี่ เจอแบบนี้มันหลอนกว่าที่คิด หลังจากนั้นก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย ผมเข้าใจเขาเต็มที่ เพราะตัวผมเองก็แทบจะถอดใจอยู่หลายครั้ง แต่เพราะมันเป็นงานที่ไม่มีใครอยากทำ ผมเลยต้องกัดฟันทนอยู่ต่อ บางครั้งผมคิดว่าศพที่เราส่งออกไป มันไม่ใช่แค่การส่งร่างไร้วิญญาณ แต่เหมือนเรากำลังพาวิญญาณเขากลับบ้านจริงๆ พวกเขาเลยตามขึ้นรถมาด้วยเสมอ และหลายครั้งพวกเขาก็แสดงตัวให้เห็น ให้ได้ยิน ให้ได้กลิ่น เพื่อบอกว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ ทุกวันนี้เวลามีใครถามผมว่ากลัวไหม ผมก็บอกตามตรงว่ากลัว แต่ก็ต้องทำ เพราะถ้าไม่มีคนอย่างผม ศพเหล่านั้นก็อาจจะถูกทิ้งไว้ โดยไม่มีใครพากลับไปหาญาติ และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากงานนี้คือ คนตายเขาก็อยากกลับบ้านเหมือนกัน หลายครั้งที่ผมเจอเงาคนโบกรถกลางทาง ทั้งเด็ก ผู้หญิง คนแก่ บางครั้งก็ขึ้นมานั่งเงียบๆข้างหลังตลอดทาง แล้วหายไปตอนถึงบ้านเขา ทุกครั้งที่ญาติเขารับศพไปจะเห็นภาพสุดท้ายเสมอ รอยยิ้มของศพเหมือนคนที่ได้กลับถึงที่ซึ่งตัวเองเคยอยู่ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมยังทำงานนี้ต่อไป แม้จะต้องแลกกับการนอนไม่หลับหลายคืน เหงื่อซึมทุกครั้งที่เห็นกระจกหลัง หรือหัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคนข้างๆ ทั้งที่รู้ว่าผมขับรถมาคนเดียว เพราะสุดท้ายแล้วหน้าที่ของพนักงานส่งศพก็คือการพาพวกเขากลับบ้าน แม้ว่าระหว่างทางมันไม่ได้ขับไปเพียงลำพังเลยสักครั้งเดียวก็ตาม เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ พนักงานส่งศพขอบพระคุณครับ